สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับแจ็คพร
นะครับ ที่นิสสันช.เอราวัณนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเตรียมรถไม่ใช่รถส่งมอบนะคุณธร
เตรียมรถครับ
เตรียมรถครับเดี๋ยวเจอกันที่ไหน
บูธกิจกรรมที่ห้าง
โรบินสัน
โรบินสัน กาญจนบุรีนะครับ
ว้า
มีโปรอะไรไปบ้างครับพี่แจ็ค
นี่เลยครับกับเจ้านิสสันเทอร่านะครับผม
นี่อะไร ไม้ถูก
ไม่ใช่ไม้นะอันนี้อุปกรณ์เสริม
อ๋ออุปกรณ์เสริม
นะมีกับเจ้านิสสันเทอร่านะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น E นะครับผมออปชั่นก็ยังครบอยู่นะฮะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ที่ 1,110,000
190,000
อ๋อ90,000โอ้จะลดอยู่แล้ว
99,000 บาทนะครับผม
โถไม่ให้ลดเลย
รุ่นนี้นะครับผมแล้วก็มีอะไรไปอีกคันนะครับพี่แจ๊ค
เดี๋ยวเราจะมีนิสสันอเมร่านะครับ
อ๋อสีอะไรครับ
สีแดงสวยงามรุ่น V นะครับผม
โอ้สีแดงมีรถพร้อมส่งมอบ
พร้อมส่งมอบนะครับย้ำนะครับรถพร้อมส่งมอบ
ครับ
ทางคุณลูกค้าที่ต้องการรถอเมร่านะครับแต่ละรุ่นเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากได้นิสสันอเมร่านะฮะทางนิสสันช.เอราวัณเรามีให้จับคู่อยู่จำนวนหนึ่งนะครับผม
ส่วนเจ้าเทอร่าตัวนี้ก็จะมีโปรไปให้เหมือนกันแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยพิเศษมีไปเหมือนกันนะครับ
จัดได้เลย
จัดได้เลย
โอ้โห
พบกันที่
นิสสันไม่ใช่นิสสันดิต้องเจอกันที่บูธ
บูธนิสสันนะครับ
นิสสันที่
ฮะ
โรบินสันกาญจนบุรีนะครับผม
นะครับผม
วันที่อะไรครับคุณดอน
วันที่ 21 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้
9 วันเต็มๆจัดได้เลย
9 วันเต็มเลยครับ
นะฮะ
เจอกันได้เลยครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึงเวลาประมาณสัก 2 ทุ่ม
2 ทุ่มประมาณนั้นนะฮะถ้าไป3 ทุ่มได้ไหม
ไม่เจอนะครับ
ไม่เจอ พยายามปิดประตูนะฮะถ้าไงก็เดี๋ยวขอฝากกับเจ้านิสสันเทอร่านะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น E นะครับผมแล้วก็จะมีรุ่น ขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวท็อปมีลำโพงโบสจากโรงงานมาเลยนะฮะ
มีหลายๆ รุ่นไปจัดนะครับผมแต่คือรุ่นที่ไปโชว์จะเป็น2รุ่นแต่แคมเปญมีทุกรุ่น
มาเจอกับเจ้านิสสันเทอร่าสีสวยๆนะฮะยังไงเดี๋ยวขอฝากกับนิสสันช.เอราวัณด้วยนะครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปทำงาน โอ้